สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับป้อมซ่าอีกเช่นเคยเนาะกับบรรยากาศในยามค่ำคืนตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งแต่ก็ ยังไม่มืดเนาะที่นอร์เวย์แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าอากาศไม่ครึ้มนะคะ ถ้าเกิดมีแดดก็คือจะสว่างกว่านี้เนาะแต่วันนี้อากาศครึ้มนะคะ ก็แต่ก็ยังก็ยังสว่างอยู่นะคะ ก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ป้อมซ่าก็เข้าช่วง holiday เนาะก็เลย นอนดึกได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้ก็จะเลยก็วันนี้ก็จะเลยมาทำการเปลี่ยนกระถางต้นไม้ที่ป้อมซ่าไปซื้อมาเนาะเมื่อ สองสามวันที่แล้วนะคะ ได้ต้นไม้ต้นหนึ่งมา ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเพราะน้องเขากระถางเล็กมาก แล้วก็ถ้าตั้งไว้เขาจะโยกโยกอย่างนี้กระถางเล็ก แล้วก็ต้นเขาจะใหญ่เพราะนั้นเราจะมาทำการเปลี่ยนกระถาง อันนี้เป็น Philodendron โรโจคองโก แต่ภาษาไทยป้อมซ่าไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะแต่อันนี้เป็นตระกูล Philodendron โรโจคองโก โรโจคองโกนะคะ เดี๋ยวจะมา upsize upsize น้อง philo ของเราให้เป็น ไซส์นี้นะคะ กระถางใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เราจะเอาไม้มา ค้ำไม่ให้น้องเขาโยก แต่ว่าถ้าเกิดกระถางใหญ่เราเอ่อเราเปลี่ยนกระถางใหม่ก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ไม้ค้ำก็ได้เนาะ ก็จะมาทำการเปลี่ยนกระถางนี้ แล้วก็ อีกกระถางหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ที่ป้อมซ่าซื้อเอ่อต้นไม้แบบว่าสุ่มซื้อนะคะ เสียงลูกชาย แบบสุ่มซื้อจำได้ไหมต้นนี้เปปเปอโรมินั่นไม่ใช่สิ ไม่ใช่เปปเปอโรมิอะ เบโกเนีย เบโกเนียนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะทำมามาทำการ upsize กระถาง ลักษณะเด่นของต้นไม้แต่ละต้นไม่เหมือนกันเบโกเนียมันก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่เบโกเนียอันนี้มันดูถ้าเพื่อนๆเห็นหลังใบ หลังใบเขาจะสวยมากเลยนะคะ แต่หน้าใบเขาจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ หน้าใบจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ หลังใบก็ท่านเพื่อนเห็นหลังใบก็จะเป็น สีออก แดงแดงเลือดนะคะ เขียวแดงเลือดหลังใบก็จะมีจุดเด่น ดูกระถางเขาเล็กนิดเดียวเนาะ เขาน่าจะขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างเร็วมาก เพราะว่าจากกระถางจากกระถางเล็กอย่างนี้สามารถขยายพันธุ์ได้โตขนาดนี้ก็ถือว่า น้องเขาสามารถโตได้เร็วมากถ้าขยายพันธุ์นะคะ ก็เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะมา upsize กระถาง ให้โตขึ้น น่าจะได้อาจจะเป็นกระถางนี้นะคะ ก็ เนี่ยค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆซื้อดอกไม้มานะคะ ถ้าเกิดแลดูแล้วว่าน้องเขา กระถางกระถางเขามันเล็ก เล็กเกินกว่าต้นไม้ของเรานะคะ เราก็ต้องเราก็ต้องทำการ upsize กระถางเพื่อที่จะทำให้ต้นไม้เรามันเจริญเติบโตขึ้นเขาจะได้แบบว่าธาตุอาหารสารอาหารนะคะ ไม่ใช่มีแต่รากเนาะก็ถ้ามีแต่รากเขาจะไม่ได้สารอาหารใน ในดินเนาะก็ทำให้ต้นไม้เราโตช้าเนาะ ก็เดี๋ยวบอมซ่าจะแกะต้นนี้ให้ดูเนาะ ก็ อันนี้ก็คือ รากฝอยนะคะ แสดงว่ารากรากของเบโกเนียอาจจะไม่ใช่รากรากไม้ที่ที่ใหญ่เนาะ บางพันธุ์จะเป็นรากที่ใหญ่มากบางบางพันธุ์อาจจะเป็นรากที่ฝอย แล้วถ้าเพื่อนๆเห็นต้นนี้นะคะ อันนี้ก็อะไรเอ่ย อันนี้ Philodendron Red เอมิราเอมิเรตนะคะเอมิเรตนะคะ ก็ โอ้ยป้อมป้อมซ่าซื้อมาใหญ่มาก แต่ว่ากระถางน้องเขาเล็ก แล้วลักษณะใบดูเหมือนกับน้องเขาแบบ ต้องต้องต้องเปลี่ยนกระถางอะเพื่อนๆตอนที่ป้อมซ่าไปซื้อต้นนี้ต้นใหญ่มากมันราคาน่าจะหกร้อยเนาะแต่พอ เราไปซื้อแล้ว ด้วยสภาพต้นด้วยอะไรมันมันมันไม่ค่อยสวยเขาก็ลดเลยลดครึ่งราคาก็เหลือประมาณสามร้อยก็คือ ได้กระถางใหญ่ขนาดนี้นะคะท่านเพื่อนเห็นเนาะ กระถางใหญ่มากอันนี้เราถ้าเราจะทำการขยายพันธุ์ เนาะ ปักชำเนาะก็คือได้หลายยอดมากเลยนะคะเพื่อนๆในราคา สามร้อยจากปกติห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือหกร้อยเนาะอันนี้ป้อมซ่าก็จะมาทำการขยาย ไม่ใช่ขยายมาอัพไซส์กระถางให้น้องต้นไม้เราโอเค เดี๋ยวมาทำการอัพไซส์กระถางกันเลยค่ะเพื่อนๆดินที่ป้อมซ่าใช้นะคะก็จะเป็นดิน ดินสำหรับ ต้นไม้เนาะสำหรับกระถางต้นไม้นะคะเดี๋ยวป้อมซ่าจะให้เพื่อนๆได้ชม อันนี้ก็จะเป็นดินถุงปลูกต้นไม้ปกติธรรมดานะคะเพื่อนๆแล้วก็ป้อมซ่าก็จะมี เอาใส่กระถางไว้นิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ ก็จะมีตัวนู้นเพอร์ไลท์นะคะผสม เราก็จะผสมอันนี้ไม่น่าจะผสมแบบว่าเพอร์ไลท์เยอะจนเกินไปเนาะ เพราะน้องแต่น้องเขาก็ต้องการความซุยของของดิน ก็ผสมป้อมซ่าคิดว่าน่าจะผมผสมหนึ่งในสามนะคะก็ดินประมาณสามส่วนเพอร์ไลท์ประมาณหนึ่งส่วนเนาะแล้วก็เอาเอา ปุ๋ยโรยลงไปด้วยเนาะโอเคมาทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องต้นไม้ของเราเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยที่ป้อมซ่าจะใช้ผสมในการ เปลี่ยนกระถางนะคะเป็นปุ๋ยของต้นไม้เนาะก็ สาม สามถึงสี่เดือนใช้ใช้ครั้งหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเราผสมลงไปตอนที่เราเปลี่ยนกระถางน้องเขาเลยเนาะ เดี๋ยวป้อมซ่าจะทำการเปลี่ยนกระถางน้องเขา ประมาณนี้
Life in a world that keeps changing. Think that
อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนของน้อง Philodendron โมโจของ โมโจคองโก โมโจคองโก ก็เหมือนเดิมค่ะ
Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll be doing mine. You be living your good life, Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you
มันเป็นราก น้องเขาค่ะเพื่อนๆรากน้องเขาจะเดิน
see me now, see me now, see me now.
ดีเป็นสีแดงเลยค่ะ
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
อ๋อ แน่นมากเลยค่ะ รากแน่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ จับให้น้องเขาอยู่ตรงกลางนะคะ เวลาเวลาเขาออกพุ่มต้นไม้เราจะได้สวยๆตรงกลางกระถางเนาะ ทุกครั้งเลยนะคะ เวลาเราเปลี่ยนน้องต้นไม้เราต้องให้เขาอยู่ตรงกลางกระถางเนาะ ต้องดูด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่า น้องต้นไม้ของเรา เริ่มใหญ่คับกระถางเนี่ยจำจำเป็นเลยนะคะ ที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางเนาะ ต้องอัพไซด์กระถางให้น้องให้น้องต้นไม้เรานะคะ เขาก็จะได้โต โตอย่างเต็มที่เนาะ พอมันพอมันใหญ่เกินกระถางแล้วสารอาหารน้องเขาก็จะได้ไม่ไม่เพียงพอมันก็จะมีแต่ราก มันก็จะไม่มีดินไม่มีอะไร ธาตุอาหารให้น้องเขาเขาก็จะโตโตช้านะ โตช้าไม่สวย <coughs> แล้ว แล้วถ้าไม่มีดินเลย มันก็จะใบเหลืองนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้อมซ่าก็เปลี่ยนสามกระถางเนาะ เดี๋ยวก็เอาไปจัดวางในมุมสวยๆเนาะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆการอัพไซส์กระถางหรือเปลี่ยนกระถางของน้อง philo แล้วเนาะ ต้นไม้ของป้อมซ่าตอนนี้ก็น่าจะประมาณห้าทุ่มเนาะ จะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศคือมันเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ครึ้มเนาะ แต่ถ้าไม่ครึ้มก็คือจะได้แสงเยอะอยู่เนาะ ก็ philo ของ เราเนาะ Philodendron เอมิลัส ใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่เนาะ ก็อันนี้เป็นโคเลอุสฤาษีผสมของป้อมซ่า อันนี้ก็เฟิร์นที่ เราสั่งซื้อแบบเขาเลือกสุ่มมาให้อ๋อเริ่มมืดแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเบโกเนีย เปลี่ยนกระถางแล้ว upsize กระถาง น้องเขาก็จะได้แบบ โตเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น ดอกไม้ข้างนอกของป้อมซ่าเนาะ อันนี้ก็เป็นฟอชชา บ้านเราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร กระดิ่งไหมหรือดอกระฆังไม่แน่ใจ อันนี้ก็ กำลังแตก ดอกสวยเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็เป็น philo <coughs> Philodendron โมโจ <coughs> โมโจคองโก อัพไซด์กระถางก็วางไว้ข้างนอกนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าหน้า winter เราก็เอาน้องเขา เข้าในบ้านนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะแบบว่า ไม่หนาวจนเกินไปเนาะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกับการอัพไซด์กระถางต้นไม้ของป้อมซ่าเนาะ ข้างนอกก็คือ อาอากาศวันนี้อากาศไม่ค่อยดีก็ทำความสะอาดในบ้านแล้วก็ดูแลต้นไม้ในบ้านเนาะ ก็วันนี้ก็มาอัพไซด์กระถางให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครที่มีคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้หรือ การทำช่องอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะได้ถ้าเกิดว่ามีการ คอมเมนต์ว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยนะป้อมซ่าก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองนะคะ แล้วก็ สามารถแลก แชร์ความรู้แบ่งปันในเรื่องของการ ดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้กันเนาะ เพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ก็มีการแลกเปลี่ยนแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เริ่มมืดแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ